ได้รับโจทย์จากทางอาจารย์ประยุทธ์นะครับกับ ทางจักษุแพทย์ของมหาวิทยาลัยนเรศวรในการคิดค้นเรื่องของและพัฒนาอุปกรณ์ที่ช่วยในการหยอดตานะครับ ซึ่งจะสามารถที่จะช่วยให้คนที่มีมือข้างเดียวนะครับไม่มีความถนัดนะหรือใช้มือข้างเดียวสามารถบริหารยาหยอดตาเนี่ย ได้ตรงจุดที่เกิดโรคแล้วก็มีการปนเปื้อนของเชื้อโรคน้อยที่สุดโดยที่ว่ามือเนี่ยจะไม่สัมผัสในเรื่องของ บริเวณ รอบดวงตาแต่อย่างใดนะครับโดย เครื่องมือที่ผมได้ถือเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่มีความเป็น accuracy ก็คือมีความแม่นยำในการหยอดตาตรงจุดที่เกิดโรคประมาณ 85% แล้วก็มีความปลอดภัยในการใช้อุปกรณ์บริหารยาหยอดตาเนี่ย 100% นะครับงานวิจัยเนี้ยนะครับนอกจากช่วยในเรื่องของการบริหารยาหยอดตาแล้วก็ยังช่วยในการลดการติดเชื้อของการระบาดของโรคไวรัส COVID-19 นี้อีกด้วยนะครับ
จากข้อมูลนะครับทางการแพทย์เราพบว่ามือเนี่ยครับเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อใดๆก็ตาม โดยวิธีการปกติไม่ว่าจะเป็นของทางสภาเภสัชกรรมหรือว่า ทางด้านของจักษุวิทยาเนี่ยนะครับจะต้องมีการใช้มือในการที่จะช่วยในการหยอดตานะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้มือข้างหนึ่งดึงหนังตาให้เป็นกระพุ้งนะครับแล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งเนี่ยจับขวดของยาหยอดตาแล้วก็หยอดตาแต่เมื่อใช้เครื่องมือนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ elastic นะครับทุกท่านจะเห็นว่ามันสามารถที่จะบีบได้มันทำมาจากโพลิเมอร์นะครับบีบได้ นะครับแล้วมันก็จะมีตรงเนี้ยนะครับที่โผล่ออกมาเนี่ยทำให้สามารถที่จะกั้น นะครับบริเวณ หนังตาด้านบนนะครับหรือว่าตัวคิ้วแล้วก็ตัวขนตาด้านบนเพราะว่า เวลามีสิ่งแปลกปลอมอะไรที่ไปตกเข้าไปในดวงตาเนี่ยร่างกายจะมี reflex นะครับโดยการที่จะกระพริบตาหรือว่าหลับตา ดังนั้นเนี่ย มันจึงต้องมีตัวเนี้ยไปกั้นไว้นะครับแล้วก็ตัวข้างล่างเนี่ยเราก็จะทำให้มีผิวหนังที่สามารถที่จะยึดติดอยู่กับผิวหนังของร่างกายของเราได้นะครับแล้วตัวโพลิเมอร์เนี้ยเราใช้โพลิเมอร์ที่ เป็นมีสาร anti-bacteria นะครับสาร anti-bacteria นะ วิธีการใช้ก็ง่ายมากนะครับโดยการที่บีบนะครับแล้วก็แปะลงบริเวณผิวหนังนะครับโดยให้ตรงปลายตรงเนี้ยนะครับกั้น หนังตาส่วนบนนะครับแล้วก็ส่วนบริเวณพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับอยู่ที่นะครับ กระพุ้งตาส่วนล่างนะครับเพราะว่าหลักการที่สำคัญที่สุดของการหยอดตาคือเราจะต้องเปิด นะครับ ตาให้เป็นกระพุ้งเพื่อให้มีพื้นที่มากพอสำหรับหยดยา ที่จะเข้าไปสู่บริเวณที่ออกฤทธิ์ได้ นะครับนะเมื่อเราบีบนะครับแล้วก็เปิดมันจะทำให้เกิดแรงดันที่เหมือนแวคคัมครับแรงดูดนะครับมีแรงดันส่วนหนึ่งที่ แปะทำให้แปะไปกับ ผิวหนังได้ นะครับทีนี้คนที่มีมือข้างเดียวนะครับก็สามารถที่จะหยอดตาได้เลยนะครับ นะหยอดตาได้เลยโดยตรงรูตรงนี้เราดีไซน์มาเพื่อให้ รองรับกับขวดยาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราก็คำนวณมาแล้วว่าเมื่อดึงหนังตามาเป็นแบบเป็นกระพุ้งแล้วเนี่ยนะครับมันจะพอดีเป๊ะกับ รอยโรคนะครับหรือว่าตำแหน่งที่ต้องการให้ยาไปตก นะครับแล้วก็เราคำนวณตรงวงกลมนี้มาแล้วว่าเมื่อเสียบขวดยาเข้าไปแล้วเนี่ยไม่มีทางเลยนะครับที่ปลายหลอดหยด จะไปสัมผัส นะครับจะไปสัมผัสกับ ดวงตานะครับผิวหนังขนตาหรือส่วนใดๆ นะครับดังนั้นประชาชนทั่วไปครับใช้ได้นะครับแล้วเรามองไปมากกว่านั้นก็คือประชาชนที่มีความพิการนะครับหรือว่ามี ซีกใดซีกหนึ่งของร่างกายที่ไม่สมบูรณ์เช่นคนที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกคนที่เป็นโรคพาร์กินสัน นะครับจะใช้ เครื่องมือนี้ได้ นะครับหรือคนที่ไม่มีแขนไม่มีขาหรือว่าคนที่มีมือข้างหนึ่งที่ไม่สมบูรณ์เช่นคนที่เป็นโรครูมาตอยด์นะครับรูมาตอยด์ก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือนี้ได้ด้วย แขนขาอ่อนแรงไปหนึ่งข้างก็สามารถที่จะใช้ได้ นะครับนะแล้วมันก็ สามารถที่จะ ทำความสะอาดได้ง่ายๆนะครับโดยการใช้ detergent ผงซักฟอกธรรมดาทำความสะอาดได้เพราะว่าตัวโพลิเมอร์เนี่ยเป็น anti-bacteria อยู่แล้ว นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือต้นทุนการผลิตมันโอ้โหมันต่ำมากครับแล้วเราทำการทดสอบทางคลินิกโดยการเทียบกับ เครื่องมือที่มีขายอยู่ในท้องตลาดแล้ว นะครับซึ่งเครื่องมือนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้งานยากพอสมควรแล้วก็ การที่จะใช้เครื่องมือนั้นได้เนี่ยก็จะต้องซื้อขวดยาของเขาด้วย นะครับเขาจะขายคู่กันไม่ได้ขายแค่เครื่องมือเดี่ยวๆหรือยาเดี่ยวๆต้องซื้อคู่กันดังนั้นราคาสูงมาก นะครับแล้วสิ่งที่เรา challenge ตัวเองอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ๊ะถ้าคนที่ตามองเห็นไม่ปกติล่ะอย่างเช่นคนที่เป็นต้อหิน คนที่เป็นต้อหินเนี่ยเขาจะเห็นภาพไม่ชัดเจนนะครับอาจจะเป็นแบบ ไม่เต็มจอครับมันจะเบลอๆตรงข้างๆหรือว่าอาจจะเบลอๆรอบๆการใช้เครื่องมือตัวนี้จะเป็นตัว fix ตำแหน่งเลยครับ fix ตำแหน่งของกระพุ้งตาเลยนะครับไม่ว่าจะมองเห็นชัดเจน 100% มองเห็นไม่ชัดเจน ลงไปบ้างหรือลงไปเยอะก็สามารถที่จะหยอด ยาหยอดตาลงณตำแหน่งที่ต้องการได้อย่าง นะครับ ถูกต้องและแม่นยำแล้วก็อย่างหนึ่งคนที่เป็นโรคต้อหินตรงนี้ต้องใช้ยาเยอะมากแล้วก็วันหนึ่งบริหารยาบ่อยมากนะครับคำถามคือจะดีไหมถ้าเกิดให้ผู้ป่วยเหล่านี้ สามารถทำ หรือบริหารยาด้วยตนเองได้ โดยไม่ต้องที่จะพึ่งพาลูกหลานหรือพึ่งพาคนอื่นเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ายิ่งในช่วงนี้มันต้อง social distance ใช่ไหมฮะ social distance ก็คือ คุณจะต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ ก็ต้องทำด้วยตัวเองให้ได้และการทำด้วยตัวเองได้จะทำให้ผู้ป่วยเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วเขารู้สึกว่าเขาสามารถทำอะไรได้แม้แต่เป็นเรื่องเล็กน้อยที่ไม่ต้องรบกวนลูกหลานนะครับ มันก็จะทำให้สังคมลดปัญหาตรงนี้ไปได้ส่วนหนึ่งผมว่าเครื่องมือนี้มันต้องช่วยได้บ้างล่ะไม่มากก็น้อย นะครับขอบพระคุณครับ
อันนี้ก็จะเห็นว่ามันก็สามารถนำมาประยุกต์แล้วก็ตรงกับ concept ในช่วงนี้ที่มีการระบาดของโรค COVID-19 นะ ก็ผมมองว่าต้องชื่นชมทางทีมเลยเพราะว่า เครื่องมือทั้งสองชนิดเนี่ย สามารถช่วยลดปัญหานะที่เรากำลังเผชิญอยู่นะอย่างเช่นตัวหยอดตาเนี่ยก็ลดปัญหาเรื่องการ contact โดยตรงคือการสัมผัสโดยตรงเนี่ยเพราะฉะนั้นบุคลากร ทางการแพทย์เนี่ยก็จะลดโอกาสนะนี่ก็ประเด็นที่หนึ่งคือตัวบุคลากรทางการแพทย์เองเนี่ยเช่นพยาบาลเนี่ย ในวอร์ดตาในแผนกจักษุหรือแผนกตาเนี่ยเวลาให้การบริการหรือการดูแลผู้ป่วยเนี่ย ก็อาจจะลดการสัมผัสไม่ต้องเข้าไปบริหารยาหรือหยอดตาให้ผู้ป่วยเองนะครับก็สามารถใช้เครื่องมือนี้ให้ผู้ป่วยบริหารยาหรือหยอดตาเองได้โดยที่ การให้ยาเนี่ยยังมีความแม่นยำเหมือนกับพยาบาลหยอดให้นะอันนี้ก็เป็นประโยชน์มากแล้วก็ลดโอกาสที่จะเจ้าหน้าที่จะไปสัมผัสกับผู้ป่วยมากขึ้นแล้วก็ลดโอกาสถ้าผู้ป่วยนั้นมีเชื้อซ่อนอยู่ก็ลดโอกาส การแพร่กระจายหรือแม้แต่ตัวผู้ป่วยเองนะอย่างที่บอกว่าเชื้อมันปนเปื้อนมากับมือนะครับเพราะงั้นการไปสัมผัสใบหน้าแตะจมูกต่างๆก็มีโอกาสมีความเสี่ยงเครื่องมือนี้ก็จะช่วยลดโอกาสการสัมผัสการแพร่เชื้อจากมือนะมาสู่ตัวของผู้ป่วยเองนะอันนี้ก็ได้ประโยชน์ทั้งสองทางนะก็คิดว่าเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากแล้วก็น่าจะนำมาใช้ในสถานการณ์จริงได้นะครับต้องชื่นชมทางทีมวิจัยแล้วก็ทางผู้ออกแบบนะฮะ